จัตตาโรเมพรามณธรรมากุลปุตตัสสะ สัมปรายหิตายะสังวัตติสัมปรายะสุขายะกตเมจัตตาโรสัทธาสัมปดา ศีลสัมปดา ญาคสัมปดา ปัญญาสัมปดา ดูก่อนพราหมณ์ธรรมสี่ประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ในภายหน้าแก่กุลบุตร ธรรมสี่ประการเป็นไฉน คือศรัทธาสัมปทาหนึ่ง ศีลสัมปทาหนึ่ง จาคะสัมปทาหนึ่ง ปัญญาสัมปทาหนึ่ง เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย ในรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกวันนี้หลายท่าน อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจต่อเหตุการณ์บ้านเมือง ที่ไม่ค่อยเป็นปกตินัก หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าการทำมาหากินฝืดเคืองไม่สะดวกสบาย หรืออาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีความปลอดภัยในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินเหมือนเมื่อก่อน ที่บ้านเมืองอยู่ในสภาวะปกติ ทั้งนี้เพราะมีเหตุปัจจัยหลายประการทั้งที่เป็นเหตุปัจจัย ภายในตัวของตัวเอง และทั้งเหตุปัจจัยจากภายนอกตัวเอง อันเป็นเหตุให้ทั้งตัวเราเองทั้งสังคมและประเทศชาติโดยส่วนรวม ขาดความสงบสุขและความปลอดภัย ดังที่เราทั้งหลายรู้สึกกันอยู่ เมื่อความเป็นอย่างนี้มีอยู่เราควรจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์และความสุขแก่ชีวิตของเราเองแก่ครอบครัวแก่สังคมและประเทศชาติได้ เรื่องนี้จึงขึ้นอยู่ที่ สาธุชนจะพึงตั้งสติให้ดี พิจารณาเหตุสังเกตผลด้วยปัญญาอันเห็นชอบ จึงจะสามารถดำเนินชีวิตตน และนำหมู่คณะไปสู่ความเจริญ และความสันติสุขในชีวิตโดยสวัสดีได้ เหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเราเองและให้สังคมประเทศชาติ ขาดความสงบสุข ขาดความปลอดภัย บางอย่างบางประการเราเองก็พอป้องกันแก้ไขได้ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยู่นอกเหนือความรู้ความสามารถของเราเอง ที่จะป้องกันแก้ไขได้โดยลำพัง จึงเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของทางการบ้านเมือง ที่รับอาสาเข้ามาบริหารปกครองประเทศ จะพิจารณาดำเนินการป้องกันแก้ไขให้เกิดประโยชน์และความสันติสุขแก่ประชาชนในชาติ เราประชาชนก็ทำได้แต่เพียงระมัดระวังตัวเท่าที่พอจะทำได้ และคอยให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ แก่ทางการบ้านเมืองให้เขาช่วยป้องกันแก้ไขต่อไป สาเหตุ ส่วนเหตุปัจจัยณภายในตัวเราเองที่พอจะขนขวาย ประพฤติปฏิบัติตนช่วยเหลือตนเองและครอบครัวให้ได้รับประโยชน์และความสันติสุข ในปัจจุบันทันตาเห็น อีกทั้งให้ได้รับประโยชน์และความสันติสุขต่อต่อไปในภายหน้า ทั้งในภพชาติปัจจุบันนี้ และทั้งในสัมปรายภพคือในภพชาติต่อต่อไปได้นั้น ก็มีได้เป็นได้อยู่ หากท่านทั้งหลาย จะได้สนใจใส่ใจ ในการศึกษาทำความเข้าใจ ในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ และความสันติสุขแก่ทั้งตนเองและแก่ทั้งผู้อื่นในสังคมน้อยใหญ่ทั้งปวง ทั้งในปัจจุบันทันตาเห็นและทั้งในอนาคตต่อต่อไปได้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันเป็นข้อปฏิบัติที่ให้เกิดประโยชน์สุขในปัจจุบันทันตาเห็น ชื่อว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์นั้น อาตมาภาพได้เคยนำมากล่าวแล้วในรายการปาฐกถาธรรมครั้งก่อนๆซึ่งณบัดนี้จะทบทวนให้ฟังแต่โดยย่อ ว่าได้แก่อุฏฐานสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบกิจการงานอาชีพหนึ่ง อารักขสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ ที่ทำมาหาได้โดยสุจริตให้ใช้ได้นานๆ รวมทั้งการรู้จักเก็บออมถนอมทรัพย์ไว้ให้มั่นคงและปลอดภัยหนึ่ง กัลยาณมิตรตาการรู้จักคบคนดีเป็นมิตรหนึ่ง และสมชีวิตา การรู้จักใช้สอยทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต ให้พอเหมาะกับรายได้ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวหรือเกินรายได้นัก และก็ไม่ให้แร้นแค้นนัก ทำปฏิบัติสี่ประการนี้แหละที่เป็นคุณเครื่องส่งเสริม การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขในปัจจุบันทันตาเห็น แก่ผู้ปฏิบัติตามด้วยดีได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้อาตมาภาพจะได้กล่าวถึงพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกสี่ประการ ที่ย่อมเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขต่อต่อไปในภายหน้า แก่ผู้ศึกษาสัมมาปฏิบัติ ชื่อว่าสัมปรายิกัตถประโยชน์ ธรรมปฏิบัติสี่ประการนั้นคือศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาในบุคคลและข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธาหนึ่ง ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลหนึ่ง จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการเสียสละหรือบริจาค เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นหนึ่ง และปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ธรรมปฏิบัติสี่ประการนี้นี่แหละที่เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสันติสุข ยิ่งขึ้นต่อต่อไปในภายหน้า ทั้งในภพชาติปัจจุบัน และทั้งในสัมปรายภพคือในภพชาติต่อต่อไปอีกได้ ดังจะได้อธิบายขยายความ พอเป็นแนวทางการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและสังคมประเทศชาติตามสมควรแก่เวลาสืบไป ประการที่หนึ่งศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาณที่นี้หมายถึงความเป็นผู้มีวิจารณญาณ ด้วยสติปัญญาอันเห็นชอบ พิจารณาเห็นบุคคลผู้ทรงคุณธรรม คือผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นปกติว่า เป็นบุคคลดีมีคุณธรรมตามที่เป็นจริง ควรแก่การศรัทธาเลื่อมใส ในคุณความดีของท่านตามที่เป็นจริง และพิจารณาเห็นข้อปฏิบัติที่ดีที่ชอบ และหรือคำแนะนำสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านว่า เป็นข้อปฏิบัติที่ดี ที่ชอบตามที่เป็นจริง จึงปลูกศรัทธาในท่านผู้ทรงคุณธรรม ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นปกตินั้น และทั้งปลูกศรัทธาในข้อปฏิบัติ หรือข้อแนะนำสั่งสอนของท่าน ให้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ให้ยังยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้ชื่อว่าความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ในบุคคลและในข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธา และยอมรับนับถือเป็นคติ คือถือเป็นแบบอย่าง เป็นแนวทางในความประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตาม และหรือปฏิบัติตามคำแนะนำสั่งสอนที่ดีที่ชอบของท่าน ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์และความเจริญสันติสุข แก่ทั้งตนเองแก่ทั้งครอบครัวและแก่ทั้งสังคมประเทศชาติได้อย่างแน่นอน บุคคลผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐสูงสุดยิ่ง คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเห็นแจ้ง ทรงรู้แจ้งโลก ทรงเป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส และเป็นผู้ตรัสรู้พระอริยสัจสี่โดยชอบด้วยพระองค์เอง คือความตรัสรู้ความจริงแท้อย่างประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ตรัสรู้ความจริงแท้ในทุกข์ประการหนึ่ง ในเหตุแห่งทุกข์อีกประการหนึ่งในสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ คือมรรคผลนิพพานอีกประการหนึ่งและในข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรได้อย่างแน่นอนอีกประการหนึ่ง ปัญญาเครื่องตรัสรู้พระอริยสัจสี่โดยชอบ ด้วยพระองค์เองดังกล่าวนี้ เป็นปัญญาเครื่องตรัสรู้ อันประเสริฐสูงสุดยิ่ง ไม่มีความตรัสรู้อื่นใด ทั้งในมนุษยโลกในเทวโลกในพรหมโลก ในมารโลก และทั้งในโลกของหมู่สัตว์อื่นทั้งหลายจะประเสริฐยิ่งไปกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ควรแก่ความเลื่อมใสศรัทธา อย่างสูงสุดยิ่ง ควบคู่กันกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ซึ่งผู้ใดสนใจเลื่อมใสศรัทธาศึกษาสัมมาปฏิบัติย่อมได้รับผลดี ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ในกาลทุกเมื่อ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จึงได้ชื่อว่าเป็นอากาลิโก คือเป็นธรรมที่ไม่มีกาลเวลาหนึ่ง สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นผลได้ด้วยตนเองหนึ่ง เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่เรียกร้องให้ผู้อื่นมาดูได้ กล่าวคือเป็นธรรมที่พิสูจน์ให้รู้เห็นได้จริงหนึ่ง โอปนยิโก เป็นธรรมที่บุคคลพึงน้อมมาสู่ตน คือพึงนำมาประพฤติปฏิบัติให้ได้ผลดีแก่ตน และปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ เป็นธรรมที่วิญญูชนผู้มีปัญญาทั้งหลายจะพึงรู้ได้เฉพาะตนอีกหนึ่ง บุคคลที่ควรแก่ความเลื่อมใสศรัทธารองลงไปอีกก็คือพระอริยสงฆ์ ได้แก่พระผู้ประเสริฐผู้ได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติตามพระสัทธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามรอยบาทพระพุทธองค์ระดับต่างๆสี่จำพวก คือพระอรหันต์บุคคล หนึ่ง พระอนาคามีบุคคลหนึ่ง พระสกทาคามีบุคคลหนึ่ง และพระโสดาบันบุคคลหนึ่ง และที่รองลงไปอีกได้แก่พระสมมุติสงฆ์ ผู้ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติตามพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และอุบาสกอุบาสิกาผู้ประพฤติธรรมใกล้พระรัตนตรัย คือใกล้คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญแก่ผู้สนใจเลื่อมใสศรัทธาประพฤติปฏิบัติตาม ผู้เคารพนับถือดูแลปกป้องรักษา และทำนุบำรุงท่านตามกำลังศรัทธาและโอกาส ย่อมเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ ให้ถึงความเจริญและสันติสุขตามสมควรแก่ภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้เสมอไปไม่มีเสื่อมเลย ส่วนบุคคลผู้มีจิตใจชั่วร้าย เป็นมิจฉาทิฏฐิ มักคิดพูดกระทำการบ่อนทำลาย และหรือทำร้ายเบียดเบียนให้ร้ายแก่คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ผู้ไม่เบียดเบียนใคร มีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้ได้มาพักพิงอาศัย ย่อมได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ทั้งในปัจจุบันทันตาเห็น และทั้งในกาลภายหน้าตลอดกาลนาน ดุจดังคนตัดต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแก่ตนฉันใดฉันนั้น ประการที่สองศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลณที่นี้หมายถึงความสำรวมระวัง กายวาจาและใจ คือเจตนาความคิดอ่านให้สงบเรียบร้อยดีและไม่มีโทษเป็นปกติ คือไม่เป็นการเบียดเบียนใครผู้ใด ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสิ้น กล่าวอีกในหนึ่งคือมีความสำรวมระวังในศีล สำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนอย่างน้อยก็พึงมีศีลห้า คืองดเว้นจากเจตนาฆ่ามนุษย์ด้วยกัน และหรือฆ่าสัตว์อื่นทั้งหลายหนึ่ง งดเว้นจากเจตนาลักช่อคดโกงปล้นสะดมและหรือคอร์รัปชันต่างๆหนึ่ง งดเว้นจากเจตนาประพฤติผิดในกามหนึ่ง งดเว้นจากเจตนากล่าวคำ หรือเขียนเป็นตัวหนังสือหรือแสดงเครื่องหมายหรืออาการอันเป็นความเท็จหนึ่ง และงดเว้นจากการเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกชนิดอีกหนึ่ง อุบาสกอุบาสิกาผู้ประพฤติธรรม ใกล้พระรัตนตรัยเข้าไปอีกก็รักษาศีลแปด หรืออุโบสถศีล สามเณรก็รักษาศีลสิบ และพระภิกษุก็รักษาศีลที่สูงยิ่งกว่าไปอีก ได้แก่การไม่กระทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง การอบรมชำระจิตใจให้สงบเป็นสมาธิตั้งมั่น และให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว จากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ให้อ่อนโยนควรแก่งานเจริญปัญญาเห็นแจ้งสภาวธรรม และอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ตามรอยบาทพระพุทธองค์หนึ่ง มีขันติคือความอดกลั้นหนึ่ง บำเพ็ญตบะ เพียรเพ่งเผากิเลสหนึ่ง ไม่ทำร้ายผู้อื่นหนึ่ง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นหนึ่ง ไม่กล่าวร้ายป้ายสีผู้อื่นโดยไม่เป็นธรรมหนึ่ง และมีความสำรวมในพระปาติโมกข์ ซึ่งเป็นพระวินัยพุทธบัญญัติอีกหนึ่ง นี้ชื่อว่าความถึงพร้อมด้วยศีล ผู้มีศีลก็ย่อมเป็นผู้ไม่สร้างเหตุปัจจัย ให้เป็นเวรภัยต่อผู้ใด ด้วยจิตเมตตาปรารถนา ที่จะให้ผู้อื่นอยู่ดีมีสุข ด้วยกรุณาธรรมปรารถนาให้ผู้อื่นที่มีทุกข์ได้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อนดังนี้ ย่อมมีความประพฤติปฏิบัติ ทางกายทางวาจา ด้วยเจตนาความคิดอ่านทางใจที่สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษแก่ใครๆ อันมีผลเป็นการลดเวรภัยที่จะสะท้อนย้อนกลับมาสู่ตน ย่อมยังประโยชน์และความสันติสุขให้เกิดมีแก่ตนเองแก่ครอบครัว หมู่คณะแก่สังคมและประเทศชาติได้มาก ที่บ้านเมืองไม่สงบสุข ประชาชนต้องประสบกับความทุกข์เดือดร้อนกันมากมาย อยู่ในทุกวันนี้ ก็เพราะ ผู้ประพฤติผิดศีลผิดธรรมเหล่านี้ ด้วยความเห็นผิดเป็นชอบ คือไม่รู้ หรือรู้แต่ไม่ยอมรับรู้บาปบุญคุณโทษ ไม่ยอมรับรู้ความทุกข์เดือดร้อนของผู้อื่น และไม่รู้หรือไม่ยอมรับรู้ถึงผลจากความชั่วของตนเองที่ก่อความทุกข์เดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเป็นผู้มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ซึ่งเขาเหล่านั้นย่อมจะต้องได้รับผลจากกรรมชั่วของตนเอง ที่จะสะท้อนย้อนกลับมาถึงตนไม่วันใดก็วันหนึ่งต่อการไม่นานเกินรออย่างแน่นอน เพราะเหตุนั้นบุคคลผู้มีสติปัญญาอันเห็นชอบ จึงพึงต้องเป็นผู้มีศีล รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ด้วยความสำรวมระวังกายวาจาและใจ ให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษแก่ผู้ใด เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเวรภัยแก่กันและกันต่อไปในภายหน้าอีก ความเป็นผู้มีศีลจึงย่อมยังประโยชน์และความเจริญสันติสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อไปในการภายหน้าด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพรว่าเพียงแต่ประชาชนพลเมือง พากันรับและรักษาศีลห้า ทั้งบ้านเมือง ประชากรทั้งโลก ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันแล้ว ประการที่สาม จาคสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความเสียสละ และหรือการบริจาคทานณที่นี้ หมายถึงผู้มีจิตใจปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว หรือปราศจากความเห็นแก่ตัวจัด มีจิตใจเอื้ออารีเผื่อแผ่ ยินดีในการเสียสละทรัพย์สิน และหรือความสุขส่วนตน เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น ด้วยจิตเมตตาปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นเป็นสุข และด้วยกรุณาธรรมปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เดือดร้อน นี่เป็นความหมายในขั้นต่ำ ขั้นสูงขึ้นไปหมายถึงการให้ธรรมเป็นทาน การให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ถือโทษผูกโกรธพยาบาทกัน และ การสละคืนกิเลส ได้แก่โลภะราคะ โทสะโมหะ และตัณหาอุปาทาน ด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติธรรม เพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ และให้ถึงบรมสุขอย่างถาวรตามรอยบาทพระพุทธองค์ นี้เป็นการเสียสละชั้นสูง เป็นทางให้ถึงมรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และถึงบรมสุขอย่างถาวรได้ในที่สุด ความเป็นผู้มีจิตใจยินดีในการเสียสละ เป็นปกติด้วยเมตตา และกรุณาธรรมดังกล่าว ย่อมเป็นที่รัก ที่เคารพนับถือของเหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้สัตว์ร้ายก็ย่อมไม่มีจิตใจประทุษร้าย ต่อผู้ถึงพร้อมด้วยความเสียสละ ด้วยเมตตากรุณาธรรม ผู้มีแต่ให้ทั้งทรัพย์สิ่งของตลอดทั้งให้อภัยต่อสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ดังกล่าว ความเป็นผู้มีจิตใจเอื้ออารีเผื่อแผ่เสียสละ ถึงการให้อภัย และให้ทำเป็นทานแก่สัตว์ทั้งหลาย ดังที่กล่าวมานี้ ย่อมยังประโยชน์และความเจริญสันติสุข แก่ผู้ถึงพร้อมด้วยความเสียสละเช่นนั้น ในการทุกเมื่อ ประการที่สี่ ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญาณที่นี้หมายถึงปัญญาอันเห็นชอบ รอบรู้ผิดชอบชั่วดี รู้บาปบุญคุณโทษ และรอบรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิต ตามที่เป็นจริง นี้เป็นคุณธรรมขั้นต่ำ ชั้นสูงขึ้นไปหมายถึงปัญญาอันเห็นชอบในกองสังขาร และหรือเบญจขันธ์ หรือนามรูป ว่ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งอย่างไร มีสภาวะที่เป็นเองโดยธรรมชาติ คือความเป็นของไม่เที่ยง ที่เรียกว่าอนิจจตา ความเป็นทุกข์ หรือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นานตลอดไป ชื่อว่าทุกขตา และไม่มีแก่นสารสาระ ในความเป็นของเที่ยงแท้ถาวรตลอดไป ไม่มีแก่นสารสาระ ในความเป็นสุขที่ยั่งยืน และไม่มีแก่นสารสาระ ในความเป็นตัวตนของใครที่เที่ยงแท้ถาวร ชื่อว่าอนัตตาอย่างไร นี้นำไปสู่ความเจริญปัญญาอันเห็นแจ้ง ในพระอริยสัจทั้งสี่ อันเป็นทางมรรคผล และพระนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรได้อย่างไร นี้เป็นปัญญาชั้นสูงชื่อว่าโลกุตตรปัญญา คือปัญญาให้ถึงความพ้นโลกได้ในที่สุด ความถึงพร้อมแห่งปัญญาอันเห็นชอบ ในระดับต่างๆ ที่กล่าวมานี้ ย่อมเกิดและเจริญขึ้นได้ ก็แต่โดยการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ตามพระสัทธรรม คือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ธรรมปฏิบัติ สี่ประการ นี้ได้แก่ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ในบุคคลและข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธาหนึ่ง ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลหนึ่ง จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการเสียสละ หรือการบริจาคทานหนึ่ง และปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความเจริญสันติสุขในชีวิต ในภายหน้าต่อต่อไป นี้ชื่อว่าสัมปรายิกถประโยชน์ และธรรมสี่ประการ คืออุฏฐานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในกิจการงานอาชีพหนึ่ง อารักขสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ ที่ทำมาหาได้โดยสุจริตหนึ่ง กัลยาณมิตรตา การรู้จักคบคนดีเป็นมิตรหนึ่ง และสมชีวิตา การรู้จักใช้สอยทรัพย์ ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต แต่พอเหมาะพอควรแก่รายได้หนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์และความเจริญสันติสุข ทั้งในปัจจุบันทันตาเห็น ชื่อว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ ดังที่ได้ยกขึ้น มาอธิบายขยายความนี้ ย่อมเจริญแก่ผู้ ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ ด้วยประการฉนี้ สมดังพระพุทธภาษิต ว่า คนหมั่นในการทำงานไม่ประมาท จัดการงานเหมาะสม เลี้ยงชีพพอเหมาะ ตามรักษาทรัพย์ที่หามาได้ มีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีล รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ ชำระทางสัมปรายิกถประโยชน์เป็นนิจ ธรรมแปดประการดังกล่าวมานี้ของผู้ครองเรือน ผู้มีศรัทธา อันพระพุทธเจ้าผู้มีพระนามอันแท้จริงตรัสว่า นำสุขมาให้ ในโลกทั้งสอง คือประโยชน์ในปัจจุบันนี้และสุขในภายหน้า บุญคือจาคะนี้ ย่อมเกิดแก่คฤหัสถ์ ด้วยประการฉนี้ ก่อนจบรายการ ปาฐกถาธรรมนี้ อาตมาภาพขอเชิญชวน ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย จง ตั้งใจ อธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ จงทรงเกษมสำราญ และมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพาธ และอันตรายทั้งปวง ทรงสถิตสถาพรในไอศูนย์สริราชสมบัติ แผ่พระบารมี ปกเกล้าปกกระหม่อม เป็นฉัตรแก้วปกป้องพระสกนิกรชาวไทย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลนาน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ จงช่วยปกป้องคุ้มครองชาวไทย และประเทศไทยของเรา ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง และจงถึงความเจริญรุ่งเรืองสันติสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน เจริญพร